โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mangame นะครับวันนี้จะมาไกด์พระสายคฑาโล่นะครับ Full Support นะครับว่ามี skill อะไรบ้างแล้วควรจะใส่เซตไหนดีนะครับ มาเดี๋ยวเรามากันที่ชุดเซตก่อนแล้วกันนะครับว่าใส่เซตไหนดี สำหรับเซตนะครับผมจะโฟกัสแค่ สองอย่างคืออาวุธกับโล่ อาวุธครับประเภทอาวุธกับโล่เนี่ยแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น accessory ครับเนี่ยครับแค่สองเซตนี้นะครับ ก็จะมีอย่างแรกเลยนะครับอาวุธเนี่ยอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าอาวุธ 25 เนี่ยพวกนี้ถ้าเราอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยอ่ะมันไม่แย่ครับมันไม่แย่ที่นี้คือคุณดู M Attack 300 นะครับกับ 150 เนี่ยมันเทียบเท่ากับอาวุธเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ M Attack 300เนี่ยครับเทียบเท่ากับอาวุธเวล60 เลยนะครับซึ่งถ้าคุณอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยอ่ะมันก็ถึงเลเวล70 ได้นะครับ อัปเกรดก็คือการปรับแต่งนะครับ เรากดที่อาวุธเนี่ย คุณกดที่อาวุธแล้วก็กดปรับแต่งอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะสามารถขึ้นไปได้เป็นขั้น IV ได้อีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับอาวุธเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับอาวุธส่วนโล่เนี่ยตัวนี้ผมแนะนำเป็นโล่เลเวล50นะครับณปัจจุบันนะทำไมผมถึงแนะนำเป็นโล่เลเวล50นะครับเพราะว่าโล่เลเวล50อ่ะมันเพิ่ม M Attack ครับ M Attack อ่ะมันเพิ่มข้อดีคืออะไรครับข้อดีของโล่เลเวล50คือ M Attack มันทำให้เราฮิลแรงยิ่งขึ้นครับซึ่ง โล่สีฟ้ามันไม่มีครับส่วนโล่อื่นทำไมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยโล่เลเวล25ส่วนตัวแล้วเอาไว้แบบสายสะท้อนล้วนนะครับก็เอาไว้ลง KVM ครับส่วนโล่40เนี่ยก็จะเป็น M Damage Bonus ครับซึ่งมีผลต่อ monster ครับไม่ได้มีผลต่อการ heal หรือการ support เพื่อนแต่อย่างใดนะส่วน60เหมือนกันครับ M Pen ครับคือค่าเจาะเกราะไม่ได้มีผลอะไรต่อการ heal เลยครับ และอีกโล่หนึ่งที่แนะนำนะครับไม่ใช่70นะ70ให้ดูเฉยๆครับเป็น80ครับโล่ที่เพิ่ม Haste ครับเพิ่มค่าลดไล่แต่เวล80ครับมันยังอีกไกลครับก็เลยแนะนำเป็นโล่เลเวล50นะครับสำหรับปัจจุบันนะมันเพิ่มทำให้เราฮิลแรงยิ่งขึ้นแล้วเราถึกยิ่งขึ้นด้วยครับก็ชุดเนี่ยส่วนในเรื่องของชุดอะครับผมก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันแล้วแต่งบประมาณว่าใช้ชุดไหนก็ได้นะครับชุดเนี่ยไม่ได้โฟกัสครับว่าต้องเป็นชุดเลเวลนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะครับส่วนประดับเนี่ยคงต้องล็อกนะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับคือคงต้องล็อกให้มันเป็นประดับเลเวล25นะครับเพราะว่าอะไรครับ สายคฑาโล่เนี่ยค่า Haste มันหาได้ค่อนข้างยากครับอันนี้คือขั้นที่3ทั้ง3ชิ้นนะครับเพื่อนๆสังเกตนะบวก4ขั้น3ทั้ง3ชิ้นน่ะลดไล่นะครับมีอยู่ 1,679 กับ 21 นะครับซึ่ง มันยังชุบ 5 ไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกก่อนนะ คันรถไล่เนี่ยถึงแบบก็ถือว่าอัดมาเยอะระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ารถไล่ยัง skill ชุบเวล5ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาในส่วนของ skill เลยแล้วกันนะครับสำหรับเซตเนี่ยก็ตามนี้นะเพื่อนๆตามนี้เลยนะครับที่แนะนำนะ สำหรับเซตฟ้าก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าโล่ของเพื่อนๆน่ะอาจจะไม่ใช่ M Attack นะครับ เพราะว่าโล่สีฟ้าอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บอกนะครับ โล่สีฟ้ามันมีแค่ 4 ประเภทนะครับ คือ P reduction นะครับ P damage bonus M reduction แล้วก็ M damage bonus นะครับ ซึ่งต่อมามันจะเป็น 40 เห็นไหม แล้วก็เป็นเลเวล50 ซึ่งมันไม่มีโล่ตัวไหนเลยนะครับ ที่เพิ่ม M Attack เพื่อนๆ มีแค่โล่สีขาวนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ แล้วแต่งบด้วยนะครับ ถ้างบคุณไปเล่นของสีฟ้าอะไรได้ก็อันนั้นก็ทำให้คุณฮิวแรงยิ่งขึ้นจากกระทาด้วยนะครับ โอเค อ่ะ ส่วนของอาวุธไว้ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ skill นะครับ ผมจะอธิบายให้คร่าวๆนะครับ skill ก็จะมี Blessing ครับ Blessing เพิ่ม Strength Int ครับ แล้วก็พออัพ skill ไอต่อมาเนี่ย Agi อ่านผิดขออภัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่ม AGI แล้วก็ Move Speed นะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Attack Speed 150 นะครับ เป็น skill buff นะครับ ซึ่ง skill buff เนี่ยอัพเต็มไปได้เลยครับทำไมครับ มันมีแค่ค่า cooldown คงที่ครับ คุณไม่สามารถลด cooldown ของ skill buff ได้เลยนะครับ อันนี้แจ้งให้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสมุดหรือว่ากระทาโร่นะครับ ค่า haste ไม่ได้มีผลต่อ buff เลยนะครับ buff ยัง cooldown เท่าเดิมตลอดนะครับเพื่อนๆ อ่ะ หลังจาก skill buff Blessing ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นRight Blessing นะครับ ก็เป็น heal หมู่นะครับ ก็เป็น skill heal ติดตัวนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นคารี่ครับ คารี่ block damage 10 ครั้งนะครับ หรือคิดเป็น 30%ของ Max HP ประมาณนี้ครับ ก็เป็น skill ที่Full support นะครับ ผมก็ไกด์มาของอาโคเนี่ยจะมีแค่ 4 อันนี้นะครับที่ต้องอัพนะ ส่วนฮิวเนี่ยไม่ต้องอัพนะครับ เปลืองครับ อ่ะ มาในส่วนของ skill Im นะครับ skill Im เนี่ยเพิ่ม P Attack อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือ skill Im เวล5นะครับ เพิ่ม P Attack ล้วนๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ กดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะ อันนี้คือ skill Im นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ P Attack เรา 400 กับ M Attack เรา 5,259 นะครับ กด Im ไหมครับ อ่ะ เห็นไหม เพิ่มมา 10%นะครับ 440 นะครับ กับ M Attack ไม่เพิ่มนะครับ 5259 นะครับ คุณรอ Im หมดมันก็เหมือนกันครับ เนี่ย 3 2 1 อ่ะ พอ Im หมดครับ เหลือ 400 เห็นไหมเพื่อนๆ เพิ่มแค่ P Attack นะครับ เออ อันนี้คือผม test ให้ดูชัดๆนะครับว่า skill Im เนี่ย มันเพิ่มแค่ P Attack นะครับ มันไม่ได้เพิ่ม M Attack P Attack นั้นเพิ่มให้ตัวอะไรบ้าง อย่างเช่น Sniper Knight หอกไม่ว่าจะเป็นหอกหรือดาบ แล้วก็ Blacksmith ครับ สามอาชีพเนี้ยคือ เป็นอาชีพที่คุณต้องใช้ Im ในการเสริมประสิทธิภาพ damage ให้กับเพื่อนนะครับ ถ้ามีเพื่อนในทีมที่เป็นตัวที่ใช้เป็น damage กายภาพหรือ P Attack นะครับ ก็อย่าลืมอัพ Im นะครับ อันนี้เป็น skill ที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาในส่วนของกอเรียเนี่ย ต้องดูก่อนว่าในทีมของคุณน่ะเป็นสายคีหรือเปล่านะครับ ถ้าในทีมของคุณเป็นสายคีแล้วคีไม่พอเนี่ย skill นี้จะเพิ่ม luck ให้ทั้งหมด 40 นะครับ คือปัจจุบันผมกด luck ไปแล้วนะครับ มันจะเพิ่ม luck ทั้งหมด 40 จุดนะครับ ซึ่งมันเพิ่มให้ไปแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้กดให้ดูนะ เพราะมันกดไปแล้วนะครับ ตัว luck เนี่ยเพิ่มมา 40 แล้วนะครับ อ่ะ ในส่วนของชุบเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเลยได้เลยนะครับว่ายังอัพได้อีกนะครับ ผมบอกเลยอัพได้อีกครับ ค่าลดไล่เนี่ยมันพอแล้วครับ แบบค่าไล่เราก็ไล่เนี่ยถึงชุบ 5 ก็ไล่ไป 3 วิ แต่ตรง cooldown ตรงนี้ครับ ตรง cooldown ข้างบนเนี่ยมันจะลดไม่พอครับ ถึงเป็นเลเวล4ก็ยังไม่พออยู่ดีเพื่อนๆเห็นไหม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าค่า hash เราน้อยครับ ไอตรง hash กับ final hash เรามันน้อยนะครับ มันยังไม่เพียงพอนะครับคฑาโล่เนี่ยมันต้องมีอีกหลายองค์ประกอบในการช่วยเหลือ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ช่วยได้นะครับสำหรับอาวุธเงา ถ้าไปถึงเลเวล3ก็อัพ hash ได้เลเวล1ก็อัพตรง hash ตรงนี้ได้นะครับ มาช่วยของเรื่องในการลดไล่นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่อัพให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของไปอัพเองอ่ะ ในส่วนของชุบเนี่ยก็ตามภาพเลยนะครับ ชุบได้ประมาณเลเวล3เลเวล4นะครับ ยังชุบเลเวล5ไม่ได้ ก็ ยังต้องใส่เป็นเซตนี้ไปก่อนครับสำหรับ Full Support นะ ยิ่งชุบ ยิ่งอัพชุบเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ย ค่าไล่คุณก็จะน้อยลงเท่านั้นครับ คุณสังเกตนะครับ 3 4 5เหลือ 0.2 เห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยคุณไม่สามารถลดได้นะครับ แล้วมันก็จะมีหลอดไล่แบบแป๊บเดียวเองครับ 0.2 เนี่ย นี่ค่อนข้างตอบโจทย์ครับสำหรับชุบนะ ก็พยายามดันให้มันชุบ 5 ไปก่อน พอชุบ 5 แล้วเราค่อยเปลี่ยนปรับออกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ support นะครับ อ่ะ ต่อมาเป็นของ Sanctuary ครับ ของ priest นะครับ Sanctuary ก็เป็น skill heal ครับ ก็ skill heal ทุก heal นะครับ เน้นที่M Attack ยิ่ง M Attack เยอะก็ยิ่ง heal แรงนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นโล่50 นะครับ ต่อมาเป็น skill แองครับ ตัวแองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น skill ที่โอเคมากๆนะครับ เพราะมันเพิ่มdef เนี่ย 100 เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น M def P def ถ้าอัพทั้ง 2 อันเนี่ย20 แต้มเนี่ย ตัวเนี้ยเอาไว้ใช้ในตอนสู้นะครับ เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้มี P def อยู่ 746 M def อยู่ 1,000 นะครับ กดแองแบบป้าง เป็น1,500นะครับ ไอ้ที่มันเพิ่มมาอีกหน่อยนึงอ่ะ เพราะว่า skill แองอ่ะครับ มันจะคิดแบบนี้ครับเพื่อนๆ คือค่า vit เรามันเยอะนะครับ พอ vit เยอะปุ๊บอ่ะ ทุก 15 จุดจะเพิ่มอีก 1%ครับสำหรับ vit อ่ะ มันอาจจะเพิ่มเกิน 100%ด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่ตัวละครนั้นๆที่ได้ไปด้วยนะครับ ก็ skill นาน10 วิ ตัวนี้เป็น skill ที่ต้องเข้า fight เราค่อยกดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการล่าบอสหรือใดๆก็ตามนะครับ ส่วน Max เนี่ยตัวนี้แล้วแต่ว่าจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม M damage bonus 300 ครับสำหรับ level 10 นะครับ แล้วก็Regen SP เนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในการ support เพื่อนอ่ะ ผมว่าให้เพื่อนปั๊มดีกว่าครับ เอาในอีก10แต้มเนี่ยไปอัพอย่างอื่นดีกว่านะ อ่ะ ในส่วนของ priest ก็จะมี skill แค่นี้ที่แนะนำนะ ก็จะเป็นอิมกอเรียถ้าเป็นทีมคุณเป็นคีก็อัพกอเรียครับ แล้วก็ชุบเนี่ย ดันให้มันเป็นชุบ5ให้ได้ครับ ถ้าชุบ 5 ได้ก็จะ work มากๆ เพราะว่าเพื่อนอาจจะขึ้นมาที่เลือดประมาณ 100%เลยนะครับ ถ้า Int คุณเยอะก็เป็น 100%นะครับ ตามนี้นะ แล้วก็ skill แซนครับ เอาไว้ heal แองกับแอสซัมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นเพิ่ม def นะครับ พยายาม buff rebuff บ่อยๆ พวกแองกับพวกอิมเนี่ย พวกนี้จะรีด damage จากการทำ damage จากบอสได้ค่อนข้างเยอะนะครับ คือทำให้เพื่อนอึดด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ให้ทีมด้วยนะ อ่ะ มาในส่วนของ skill High Priest นะครับ ถ้าแต้มเหลือนะครับ อันนี้ในส่วนของถ้าแต้มเหลือให้อัพเป็น skill นี้นะครับ skill นี้ดียังไง มันลด SP ครับสำหรับทุก skill เลยนะครับ คุณดูนะครับ เนี่ย SP ที่ติดลบอยู่ณปัจจุบันเนี่ย SP เนี่ย มาจาก skill High Priest ตัวนี้นะครับของ High Class เนี่ย skill ตัวนี้นะครับลด SP ลง 20%อันนี้ถ้าแต้มเหลือค่อยมาอัพนะครับ หลังๆเลย สำหรับ skill ที่ใช้ก็จะเป็นฮิวใหญ่ครับฮิวใหญ่เนี่ยอัพไป ขั้น 10 เลยก็ได้ครับ จริงๆนะ ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นครับ เพราะว่ามัน cool time ค่อนข้างเร็วครับ แต่ถ้าใช้เท่าที่ cool time อ่ะใช้เท่าที่ cooldown ได้อ่ะมันก็จะวน skill ได้ดีกว่าครับ แบบ spam heal ได้ดีกว่าเห็นไหมเนี่ยถ้ากด heal ไปมันก็จะรีมาค่อนข้างเร็วครับ แต่ถ้าคุณแบบ ลันเพิ่มไปอีกเลเวลหนึ่งณปัจจุบันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็น cooldown เป็น 5 วินะครับ ซึ่งไม่ค่อยคุ้มนะ อัพมาถามอัพได้ไหมอัพได้ครับ เป็นเลเวล10เนี่ย คุณดูนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนเป็น 5 วิครับฮิวแรงขึ้นแต่เป็น 5 วิซึ่งไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็ลดให้มันเป็นเลเวล9ก็ได้ครับสำหรับ skill สำคัญสำคัญของ High Priest ก็จะมีแค่ ตัวนี้ครับ เป็นตัวกันตาย ช่วยให้เพื่อนเราอะแบบมีอารยะขัดขืนขึ้นมาหน่อยเดียวครับ อาจจะไม่เยอะแต่ก็ได้ครับได้อยู่นะครับสำหรับ skill นี้ อีก skill หนึ่งอ่ะ เป็น skill ที่เอาไว้ลงหอคอยนะครับสำหรับ Full support เนี่ยเอาลงหอคอยได้ Safety Wall ก็พอจะช่วยได้ครับ อาจจะไม่เยอะแต่ก็พอช่วยได้นะครับ ก็แนะนำแค่สาม skill นี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นลด SP ครับ แค่นี้ครับสำหรับ skill นะสำหรับเล็กอ่ะตัวเล็กเนี่ย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจอัพเลยนะครับ เล็กเนี่ยเป็น skill ที่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นผลครับ มันจะเห็นผลแบบพวก monk อะไรเข้ามาอะไรแบบนี้ one hit kill ได้อะผมว่าน่าจะมีผลครับ เพราะมันเป็น skill ที่ต้องกด แล้วมันกด buff ให้เพื่อนนะครับ skill เล็กเนี่ย ซึ่งมันไม่ค่อยเห็นผลครับ ผมไป test มาแล้วนะ คือมันกดให้เพื่อนอะและมันเกิดผลเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนเรากดตีตีอยู่อะมันอาจจะมี damage เดียวที่ขึ้นไปแบบ 2 เท่าปั้งเดียว แค่นั้นครับ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ในส่วนของ sup เนี่ย ไอตัวเนี้ย มันเป็น skill ที่เพิ่ม Final Hash ครับ แต่มันอยู่เพียง 7 วินะครับ ตรงนี้ถ้าแต้มเหลือเพื่อนๆก็ลองดูครับ แต่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะ ก็ไปอัพในส่วนของ อื่นๆเอาก่อนแล้วกันนะครับ อย่างพวกแบบSafety Wall เอยหรือว่าเป็นพูม่านะครับพูม่าเนี่ยคล้ายๆ Safety Wall ครับ แต่เป็นการกัน damage ระยะไกลนะครับ Full Support ในอนาคตเดี๋ยวผมอาจจะมาไกด์เพิ่มให้นะครับ แต่สำหรับFull Support ของคฑาโร่เนี่ย ผมเอาไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงก็ Comment สอบถามได้นะครับ แล้วอยากได้คลิปประมาณไหนอีกก็เดี๋ยวสอบถามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ